Broadpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการสร้างตัว Card Message ของระบบ บรอดแคสต์ของ Broadpang กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้พี่ๆทำการเลือกเพจที่เราต้องการจะสร้าง Card Message ก่อนนะคะ พอเราเลือกเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปที่ไอคอน Card Message ในกล่องข้อความไอคอนที่ 4 ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็น Card Message ขึ้นมาแบบนี้นะคะ การสร้าง Card Message นะคะ เริ่มแรกนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนยังไม่ได้สร้าง Card Message พอเราคลิกไปที่กล่องเลือก Card Message มันจะไม่มี Card Message ขึ้นนะคะ มันจะขึ้นแค่โปรดเลือกตรงนี้นะคะ การเพิ่ม Card Message ก็คือให้พี่ๆนะคะ คลิกซ้าย1ครั้งไปที่จัดการ Card Message ตรงนี้นะคะ เมื่อเริ่มแรกนะคะ มันจะเป็นหน้าว่างแบบนี้เลยนะคะ ไม่มี Card Message เลย ก็ให้พี่ๆนะคะ คลิกไปที่ปุ่มเพิ่ม Card Message ตรงนี้นะคะ ซ้าย1ครั้งค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะเขาจะให้เราใส่ชื่อ Card Message ของเราลงไปนะคะ พี่ๆก็สามารถใส่ชื่อ Card Message การ์ดนี้ที่เราจะสร้างลงไปได้เลย สมมุติว่าหนูอยากจะสร้างเป็นโปร 12 12 แบบนี้นะคะ เราก็ตั้งชื่อเป็นโปร 12 12 เลยนะคะ ตัว Card Message นะคะ เขาจะมี template สำเร็จรูปมาให้แบบนี้ค่ะ ใน 1 รูปภาพนะคะที่เราใส่เข้าไปจะสามารถใส่ได้ 1 รูปภาพ 1 หัวข้อ 1 รายละเอียดนะคะ แล้วก็ 2 ปุ่มกดด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะลองใส่รูปภาพหัวข้อแล้วก็รายละเอียดลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะหนูก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของการเพิ่มปุ่มกดกันค่ะ วิธีการเลือกประเภทปุ่มของเรานะคะ พอเราเพิ่มปุ่มกดมาแล้วนะคะ เขาจะมีปุ่มเหลืองๆขึ้นมา และมีข้อความเขียนว่าเลือกประเภทปุ่มนะคะ ให้เราคลิกซ้าย1ครั้งเข้าไปได้เลยนะคะ ประเภทปุ่ม Card Message นะคะ จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นประเภทข้อความนะคะ กับประเภทลิงก์นะคะประเภทข้อความนะคะ จะเป็นปุ่มที่พอลูกค้าเขากดปุ่มนี้นะคะ จะเป็นการที่ลูกค้านะคะ ส่งข้อความมาหาเรา โดยข้อความที่ลูกค้าส่งมาจะเป็นชื่อปุ่มที่เราตั้งไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนูตั้งชื่อปุ่มนี้ว่ารับโปรนะคะ แบบนี้ค่ะ พอเราตั้งชื่อปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดกากบาทออกแบบนี้ได้เลยนะคะนำไป combo กันกับตัวระบบแชทบอทได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ มีระบบแชทบอทอยู่นะคะ ก็จะทำให้สามารถปิดการขายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ปุ่มที่2ค่ะเป็นประเภทปุ่มแบบลิงก์นะคะ ประเภทปุ่มแบบลิงก์ตรงนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับปุ่มข้อความเลยนะคะ เพียงแต่ว่าปุ่มนี้นะคะ เขาจะให้ใส่ลิงก์ลงไปค่ะเดี๋ยวหนูยกตัวอย่างเช่น ตั้งชื่อปุ่มว่าแบบนี้นะคะ เป็นปุ่มสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นะคะ และนำเว็บไซต์นะคะ หรือลิงก์ที่ต้องการที่จะให้ลูกค้าเข้าไปยังลิงก์นั้นมาใส่ในปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หนูจะยกตัวอย่างเป็น Broadpang นะคะ ตัวแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เราก็ก๊อปลิงก์ URL ด้านบนตรงนี้มานะคะ แล้วก็มาใส่ในปุ่มนี้นะคะ พอเราตั้งชื่อปุ่มแล้วก็ใส่ลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆกดกากบาทปิดลงไปได้เลยนะคะ เมื่อลูกค้านะคะเขาคลิกที่ปุ่มสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นะคะ ตัวปุ่มนี้นะคะจะพาลูกค้าเด้งไปยังหน้าเว็บไซต์นี้ทันทีเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะบอดลิงก์นะคะ แล้วบอดไม่ได้ ก็ให้เราเอาลิงก์นั้นนะคะ มาใส่ในปุ่มกดแทนนะคะ พื่อที่จะให้ลูกค้าได้กดปุ่ม แล้วก็พาลูกค้าไปยังหน้าลิงก์นั้นได้เลย ตัวรูปภาพนะคะ ตรงนี้สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 10 รูปภาพเลยค่ะ การเพิ่มรูปภาพนะคะ เราก็กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ หรือว่าจะกดด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ แบบนี้สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 10 รูปภาพเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารูปภาพไหนนะคะ หรือว่า template ไหนที่เราไม่ต้องการเนี่ย เราก็สามารถกดลบ template ได้นะคะ โดยคลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ที่ปุ่มถังขยะด้านหลัง template ตรงนี้นะคะ สามารถลบออกไปแบบนี้ได้เลย ส่วนลูกศรตรงนี้นะคะ จะเป็นการปรับตำแหน่งค่ะ ถ้าเราอยากจะให้ template นี้ไปอยู่ด้านหน้านะคะ ก็สามารถคลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ไปยังลูกศรที่มันหันไปทางด้านที่เราต้องการจะขยับนะคะ สมมุติเราอยากจะขยับ template นี้ไปด้านซ้าย เราก็คลิกลูกศรที่หันไปด้านซ้ายแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอยากจะขยับ template นี้นะคะ ไปด้านขวา เราก็คลิกลูกศรที่มันชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วหนูจะยกตัวอย่างเพิ่มเข้ามา 2 รูปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราบอร์ดเป็นตัว card message ไปนะคะ ลูกค้านะคะก็จะสามารถสไลด์รูปภาพของเรานะคะ เลื่อนไปทางซ้ายมือหรือว่าขวามือได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เมื่อเราเซต card message ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆกดปุ่มบันทึกปุ่มสีเหลืองแบบนี้นะคะ คลิกซ้ายไป1ครั้งค่ะ มันจะเป็นการบันทึกตัว card message ของเรานะคะ พอเราสร้าง card message เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆสามารถกดไปที่กล่องเลือก card message ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นชื่อ card message ที่เราสร้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็คลิกซ้าย1ครั้งเพื่อเลือกได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นโชว์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ อยากจะเลื่อนดูการ์ดตัวอย่างนะคะ ก็สามารถคลิกซ้ายค้างนะคะ ที่แถบสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วลากดูแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนการที่ลูกค้านะคะ เขาเลื่อนดูรูปภาพของเราแบบนี้ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามอยากสอบถามทางแอดมินเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมิน support โดยคลิกที่ปุ่มติดต่อแอดมิน support ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมี QR code ขึ้นมาให้สแกน add ไลน์สอบถามกับทางแอดมินนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ